เดี๋ยวลองเข้าไปหาสองคนนั้นใหม่ จะลองเล่นเป็น Multiplayer เมื่อกี้เล่นไปเกมมันเด้ง อ๋อ เขาน่าอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงกลางเขาบอก โอเค ไหนอะ นี่ไง นี่ สองคนนี่อยู่ใกล้กันนะ นี่เล่น Multiplayer นะครับ นี่ฮะ โอ้โห นี่ครับ สองคนนี้กำลัง โอ้โห คนแรก สี่จุดห้า โลไปแล้วเหรอ โอ้โห วางเบ็ดกี่อันนะ อันเดียวป่ะ ขอเล่นด้วย ขอโชว์หน่อย โชว์ให้ฝรั่งดูหน่อย <laughs> อ๋อ นี่อยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์บ้าง แย่งปลาหน่อย เรามาทีหลังอ่ะ อ่า จัดไป โชว์หน่อย นี่ โชว์หน่อย โชว์หน่อย ดูซิว่าเราจะได้ปลาไหม อ่า ทักทายหน่อย <laughs> เฮ้ย โดนแล้วไง ติดไหม โอ้ ขาด โอ้โห เมื่อกี้ขาดเลยฮะ เมื่อกี้ไม่รู้โดนตัวอะไร โอ้โห มา โยนไปบ้าง ถ้าคนไทยมาเล่นด้วยกันเยอะๆนี่จะสนุกมากเลยนะ นี่คือมีแต่ฝรั่ง สองคน ดูกันว่าผมจะได้ปลาไหมฮะ โชว์หน่อย <laughs> โอ้แต่ไอ้คนแรกนั้นได้ไปสี่สิบหกโลแล้ว ตกปลาเก่งมาก โยนเบ็ดไปใกล้ๆผมอีก อืม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตรงนี้ อืม เดี๋ยวเลย เดี๋ยวหาที่ของเราก่อน จะได้วางตั้งแคมป์ได้ อ่า ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ นี่ฮะ ตั้งแคมป์เรียบร้อย กดตัว อี ครับ ค้างไว้ แล้วก็เดินเข้าไปใกล้ๆ เบ็ด อุ้ย ตรงนี้แหละ อ่า ผมจะวางเบ็ด อันแรกไว้ตรงนี้ อ่า วางไว้ครับ อันที่สองครับ อันนี้แล้วกัน นะฮะ คันนี้สั้นมากอะ โอ้ย เลยละ อ่า ยังไปได้ โอเค วางไว้ กันนึงฮะ อันที่สอง ดูซิว่าเราจะได้ปลาไหม ตรงไหนอีก อุ้ย ตรงนี้ปลาขึ้นมาละ ลองแข่งกับฝรั่งดูฮะ นี่ โอ้ โดน ถ้าสัญลักษณ์เหลืองๆแบบนี้ก็คือสีเหลืองฮะ ก็คือโดน เอ่อ โดนโคลน เบ็ดเราอยู่ตรงโคลนฮะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ อ้าว รู้สึกอันแรกจะโดนแล้วฮะ อ้าว หลุด หลุดหรือเปล่า โอ้โห อันที่สาม อ้าว หลุดอีกแล้วฮะ โอ้โห ยังไงเนี่ย มันจะติดแต่หลุดฮะ น่าจะตัวใหญ่ อืม ไม่ โอ้โห ไอ้นั่น ไอ้คนแรก ห้าสิบห้าโล ที่เบ็ดอันแรกหลุด อืม หลุดไป อ่าอ่าอ่าอันไหนติดอีก อ่าอ่าอ่าดึงอันนี้ก่อนฮะ อันที่สามครับ อืม มามา โอ้โห ตึงมาก ตึงมาก มาฮะ มาฮะ จะได้ไหมครับตัวนี้ อือหือ จะได้ไหม ไปขึ้นมาได้ไหม โอ้โห รู้สึกเบ็ดอันเล็กไปนะฮะ อือหือ อันเล็กไปครับ โอ้ อย่าให้ขายหน้านะเว้ย อ๋อ จะขาดไหม จะขาดไหม อย่าให้ขายหน้าฝรั่ง ละเว้ย อ่า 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 อย่าดิ้น อย่าดิ้น เอาแล้วไง จะได้ไหมเนี่ยทีนี้ <laughs> โอ้ย อ๋อ มาแล้วฮะ ได้แล้วครับ โอ้โห ตัวใหญ่เนี่ย กี่โลครับเนี่ย โอ้ ได้มาแล้ว ฝนตก โอ้โห หกจุดเจ็ด กิโลกรัม ก็ถือว่าสุดยอด ในระดับหนึ่งฮะ หกจุดเจ็ด แต่ของมันนี่ได้ที หลายโลเลยนะครับ ฟังหน่อย อืม วางเสร็จแล้ว เราไปดูสองคนนั้นดีกว่า มันตกเบ็ดมา ได้เยอะ อ้าว วางไว้แล้ว <laughs> ต้องตั้งแคมป์ใหม่ ขอเบียดหน่อยดิ โอเค อ่า ขอดูหน่อย ไหนขอดูหน่อยสิ อืม อ่ะ กด <laughs> ตกบ้าง อยู่ข้างหลังนี่แหละ ไม่รู้ว่าถ้าตัวใหญ่ๆต้องตกยังไง ตอนนี้ถือว่ามาเรียนวิชาแล้ว <laughs> โอ้โหมือโปรเขาดูครับโปรเขาทำ เอาไปไหนอ่ะ อ่าได้แล้ว ตรงนี้ โอ้ลูกพี่ <laughs> วันนี้ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าได้เยอะ ตกได้บ่อย ได้แล้วเรา จะตั้งแคมป์บ้าง ที่เดิมครับ ฝนตกแล้ว <laughs> เพิ่งได้เจ็ดโลเองครับอืมอายครับเนี่ย อายเขา ไปนู่นเลย ขอตัวใหญ่ๆอืม อืม อืม ขอตัวใหญ่หน่อยแล้วกัน ไหนก็มาละ ฝนก็ตกนะ อืม ลงเบ็ดด้วยกัน นี่แล้วกัน อืมอ่ะประมาณนี้แถวๆนี้ ก็แถวนี้ หืม อันไหนครับอันแรกครับอย่าเพิ่งหลุดนะ อ่าฟ้าฟ้าฟ้า อย่าเพิ่งหลุดนะ โอ้โห มาเต็มเลยครับ อย่าเพิ่งหลุดโอ้โห ตรงนี้ ตรงนี้ถ้าจะตัวใหญ่นะฮะ แต่อีกยา ใหญ่ไหมฮะ อื้อหือ โห ไม่ยอมเลยเว้ย มากันค่อยๆค่อยๆมา อื้อหือ มันดึงดึง มันเข้าพงหญ้าฮะ อื้อหือ อ่า อ่า อุ้ย ติดอีกแล้ว จะขอตัวนี้ก่อนได้ไหม อ่า ขาดไปแล้ว อืม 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 ดิ้นใหญ่เลย อืม โอ้โห <laughs>